ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
โควิดทำพิษแมตช์แมนยูดวลไบรตันเสาร์นี้เลื่อนแข่งอีกคู่แล้ว ศึกพรีเมียร์ลีกนัดแมนยูเปิดบ้านรอดวลไบรตันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ถูกเลื่อนการแข่งเรียบร้อย หลังโควิด-19 ระบาดหนักในแคมป์ปีศาจแดง ยังคงปั่นป่วนไม่เลิกสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ล่าสุดแมตช์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันในวันเสาร์ที่วันที่ 18 ธันวาคม 2564 นี้ก็ถูกประกาศเลื่อนการแข่งขันเรียบร้อย หลังแคมป์นักเตะปีศาจแดงมีการแพร่ระบาดอย่างหนัก ทำให้ไม่มีนักเตะลงที่สนามเพียงพอ ก่อนหน้านี้แมนยูต้องเลื่อนแข่งมาแล้วหนึ่งนัดในเกมที่จะต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด เมื่อช่วงกลางสัปดาห์จากการที่นักเตะและสตาฟตรวจพบการติดเชื้อหลายคน ล่าสุดแมนยูก็ได้ออกมาแถลงยืนยันแบบเป็นทางการแล้วว่าเกมที่จะดวลกับไบรตัน จำเป็นต้องเลื่อนแข่งออกไปอีกหนึ่งนัด แมนยูออกมาแถลงว่าสุขภาพของนักเตะและสตาฟคือเป้าหมายหลักของเราจากจำนวนของนักเตะ และสตาฟที่ต้องกักตัวเพราะการแพร่ระบาดสโมสรไม่มีทางเลือกนอกเหนือจากขอให้มีการเลื่อนแข่ง ซึ่งทางพรีเมียร์ลีกก็ได้ตัดสินใจเลื่อนแข่งตามคำแนะนำของแพทย์ เราจะยุติกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลภายในสนามซ้อมแคริงตันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพื่อลดการแพร่ระบาด เราขอแสดงความเสียใจต่อความผิดหวังและความไม่สะดวกต่อแฟนบอลที่ต้องประสบจากการเลื่อนแข่งขัน นอกจากนี้มีรายงานข่าวแมนยูมีนักเตะชุดใหญ่พร้อมลงสนามเพียงแค่ 9 คนในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ด เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีเหลือแค่ 7 คนเท่านั้นสำหรับเกมที่จะลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ